ပြောလေ
อ๋อ
อ่า
ถูกเลย
မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါ
ပြောရလေ
อะไร
แก
နေ
อันนี้พูดเลย
မင်္ဂ လာပါ မင်္ဂလာ ပါ
မင်္ဂလာ ပါ ชื่อชื่ออะไร
ใจ
ชื่ออะไร
ညီညီမဲ
ฮะ ชื่ออะไร
ညီညီမဲ
ฮะ
ညီညီမဲ
โอ้ทีนี้มาเอาหมด
ไม่ไม่อ่ะ
มาเอา
มารับจำน
ชื่ออะไรครับ
ညီညီ
เหรอ
ฮะ
ำมึงลงไป
พูดอะไรพูดอะไร
ใครเขาที่เพิ่งลงไปเหรอ
นี่อา
มึงใช้เมียเขา
เรียนอยู่ที่ไหนครับพูดภาษาพม่า
เขาอยู่
เขาอยู่กาญ
จ้าจ้า
พูดภาษาพม่า
จ้า
ฮะ
อ่ะแล้วเมียเขาหลอกเขามาเขามาไงอ่ะ
จ้า
เขามาแต่รถตู้
อย่า
จ้า
บางทีก็เขาทำไม่เป็น
อย่าอะไร
จ้าเตีย
ห้าคนขับ
ฮะ พูดนะ
วันนี้รถตู้
บอ
เรียน
รถตู้
มาจ้าจ้าบอมาจ้า
อ๋อมาเอาหมดแล้วใช่ไหม
บอมาจ้าที่ไหนบอมาจ้า
มาเอาหมดแล้วใช่ไหมที่นี่มารับจำนำกันหมดแล้ว
บอมาจ้า
แล้วเขาได้
เรียนอยู่ชั้นไหน
เขาได้เยอะแล้วไหมที่แถวเนี้ย
นายเยอะ
เรียนอยู่ชั้นไหน
ที่ขายเยอะแล้วใช่ไหม
อืมแต่ว่าเขาไม่ซื้อ
เรียนอยู่ชั้นไหน
ค่ายยังไงก็เขาไม่ซื้อรับจำนำ
อนุบาลอัน
ไม่ใช่ภาษาพม่า
ไม่
อ๋อเขาไม่ไม่เขาไม่ขายต่อให้
ฮะ
งาได้งาได้
ใคร
อืมแล้วก็ไม่ซื้อดู
ฮะ
อ่า
เหมือนมาบอกขายอย่างเงี้ยเขาไม่ซื้อ
พูดนู่นพูดพูดเสีย
งา
เขาแค่
หายไหมเนี่ย
ได้
รับ
เอ่อ
อะ
จำนำไม่
รับ
งา
จำนำ
ซื้อ
จำนำ
ได้
ไม่ขายจำนำไม่ขายอย่างเงี้ยค่ะ
พูดหน่อยนะ
มีเยอะไหมมีหลาย
งาได้แบบนี้งาได้
แถวนี้ป่ะ
ตอนนี้ก็ไม่จะทาง
พ่อพ่อชื่ออะไร
แต่ใครอะแต่ใคร
พุทธไข่
หน้าทางมันใคร
พ่อไปไหน
ไม่ซื้อต้องจำนำเหมือนกันเลย
ไปเธอ ไป
เออเข้ามารับ
นะ
นี่แหละไอเนี่ยมันบอ
จำนำ
ฮะ
กว่า
ไปเชื่อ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 
เอาที่ว่าเอามาสามหมื่นสุดท้าย
เชื่อตัวเบีย
มันบอกว่า
เชื่อตัว
เขา
แปลว่าอะไร
เขามาจำนำไว้หกเดือนครับ
ไปที่สวน
ไปที่สวน
หกเดือนเนี่ยมันขายมันบอกขายแล้วนะเนี่ยเอกสารใบโฉนดอยู่ที่แกหมดแล้วนะ
แล้ว วันนี้กินข้าวกับอะไร
อืมนั่น
พูดภาษาพม่านี่
ค่ะ ที่เอือ
ฮะ
อยู่ที่แกหมดแล้ว
นั่นแหละนะแกไม่โกหก
ที่เอือที่เอือ
เจ๊มาถามอยู่เขาก็ไม่บอกเลยว่า
อะไรคือตีกันอะ ด
เป็นไรไม่โกหกให้หน่อยเขาโมโหว่า
คือตี ปอเตียอย่างเดียว
โกหกได้ยังไงเราไม่ใช้
มาเล่นเดียว
บาทสองบาทนะพี่
เออ
เป็นเงินไล่
ฮะ
นี่
บาท
ไม่ใช่ที่นี่นะไม่ใช่โกหกเจ๊
มันมี
เล่น
ไว้ด้วย
อืม
ลูกน้องเจ๊ออกไปที่
กินขนมยัง
ฮะ
กินขนมยังวันนี้กินขนมยัง
ห้องสามชั้นน่ะ
อ่า
ที่พวกมันก็ลงไปเดี๋ยวนี้ทำที่ที่ก้อนหัว
กินแล้วกินแต่ กินก่อน โมจบีอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
อะไร
ขึ้นมามอสองสามมัน
sorry เลย
สวิยา
ของเขาก็เอาก็ตั้งมาหมด
มิงกะลาบา
เล่น
ลูกน้องที่
เล่น
พาไปอยู่กับเจ๊ลูกสาวอีกี่คนน่ะได้หนีทำอยู่กับบุคคล
เรีย
อืมไอ้สาวคนผมสั้นๆไอ้เรียกก็เอาเงินเข้ามาหมดเลย
นั่นแหละ